หากวันนี้คุณกำลังต้องการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวคุณเอง ต้องการเป็นคนที่มีเงิน มีรายได้แม้ยามหลับ นี่คือเสียงสั่งจิตที่จะมอบความมั่งคั่งให้กับชีวิตคุณ เสียงสั่งจิตที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คำสั่งจิตทั้งหมดที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ ถูกออกแบบถูกคัดสรรทุกคำมาแล้ว มีแต่ประโยคที่สร้างสรรค์ที่จะเติมมุมมองในชีวิตของคุณในอีกมุม ไว้ใช้ฟังก่อนนอน ไว้ใช้ฟังยามที่คุณอยู่ในบรรยากาศที่สงบ คนจำนวนมากทั่วโลกได้ฟังเสียงนี้แล้ว กลับมาแบ่งปันประสบการณ์ให้คนอื่นต่อว่าชีวิตพวกเขานั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากได้ฟังเสียงสั่งจิตนี้ ซึ่งในหลายๆคลิปคนเข้าฟังกว่า สิบ ล้านวิว จะบอกว่าหลายๆประเทศทั่วโลกมีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือ เขาบอกว่าการฟังเสียงสั่งจิตเป็นประจำทุกวัน และในทุกครั้งที่มีเวลา คนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาแบ่งปันประสบการณ์บอกว่าเสียงสั่งจิตได้ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนแปลงดีขึ้นดีขึ้นไปจากเดิมมาก บางคนแค่ฟังจบความคิดบางอย่างก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นในทันที ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่สามารถหาทางออกได้ เพียงแค่คุณเปิดทิ้งไว้แล้วฟังไปเรื่อยๆ ช่วงแรกคุณอาจจะรู้สึกขัดอกขัดใจ แต่ขอให้คุณตั้งใจฟัง อยู่กับเสียงนี้ไปเรื่อยๆ แม้มันจะหงุดหงิดแต่เมื่อผ่านไปสักพักใหญ่ คุณจะรับรู้ได้ถึงการเว้นวรรคของคำพูดที่จะช้าไปเนิบๆเรื่อยๆ เพื่อให้จิตของคุณผ่อนคลาย แต่เมื่อคลื่นสมองของคุณเริ่มนิ่งขึ้นแล้ว นิวรอนซึ่งเป็นเซลล์ประสาทที่ทรงพลังในสมองของคุณจะเริ่มทำงานได้ดีขึ้น ความคิดของคุณจะเริ่มนิ่งขึ้น คุณจะเริ่มปล่อยวางจากเรื่องอื่นๆที่รบกวนจิตใจของคุณได้ ผลจะเกิดขึ้นชัดเจนเมื่อผ่านไป สามสิบ วัน หากคุณฟังแล้วรู้สึกง่วงนอน นั่นแสดงว่าคุณมาถูกทาง จิตของคุณเริ่มเข้าสู่ขั้นที่สองที่เรียกว่ามีสติ จิตของคุณจะเริ่มได้พักผ่อนจริงๆ อาการนอนไม่หลับจะเริ่มลดน้อยลง อาการฟุ้งซ่าน ความเครียดจะเริ่มลดน้อยลง สำหรับท่านที่เข้ามาฟังเป็นครั้งที่สองนะครับ คุณสามารถคลิกลิงก์ใต้คำบรรยายได้เลยนะครับ พี่แผนได้แนบลิงก์แบบระบุช่วงเวลาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่แผนคิดว่าคุณน่าจะพร้อมแล้ว จงมองหาสถานที่ที่สงบเท่าที่มี จะเป็นห้องนอน ริมระเบียงเงียบๆ ริมทะเลที่คุณจะสามารถหลับได้ โซฟาสบายๆ ที่พร้อมเอนตัว และเตรียมกระจกไว้หนึ่งบาน ไว้มองคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด ขอให้คุณกดสต็อปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปหาที่ที่สบายนะครับ เมื่อพร้อมแล้วค่อยเริ่มต่อนะครับ ในตอนนี้เมื่อคุณพร้อมแล้ว ขอให้คุณปล่อยตัวให้สบาย วางตัวให้สบายที่สุด นำมือวางไว้ข้างลำตัวให้สบาย หลังจากนั้นจงค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ อย่างรู้ตัวว่ากำลังค่อยๆหลับตาเบาๆ ช้าๆ เนิบๆ แล้วนำพาจิตของคุณไปที่ลมหายใจเข้า และออก เราจะหลับตากันตลอดการสั่งจิตนี้ หากเผลอหลับปล่อยให้หลับไปได้เลยนะครับ หายใจเข้าลึกๆ ให้รู้สึกถึงทั่วท้องอย่างช้าๆ แล้วนับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วหายใจออกทางปากช้าๆ นับในใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่อยๆทำช้าๆนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆ เนิบๆนะครับ ไม่ต้องออกเสียงนะครับ ให้เรานับในใจหายใจเข้า นับหนึ่งถึงสี่นะครับ แล้วหายใจออกนับหนึ่งถึงสี่ทางปากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่แผนจะแนะนำนะครับ แล้วก็นำให้เองนะครับ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ หายใจเข้า สมองสบาย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปาก ดวงตาสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ สบาย หายใจเข้า หูสบาย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สบาย หายใจออกทางปาก ใบหน้าสบาย นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สบาย หายใจเข้าจิตสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปาก หัวใจกำลังสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้าพลังกายสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปาก ปอดสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้าตับสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปากไตสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้าลำไส้เล็กสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปากลำไส้ใหญ่สบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้ากระเพาะสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปากถุงน้ำดีสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้ากระดูกสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปากข้อต่อต่างๆสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้าเส้นเลือดทุกเส้นในร่างกายสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ สบาย หายใจออกทางปากเส้นเอ็นทุกเส้นสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ สบาย หายใจเข้าเท้าสบาย หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจออกทางปากทุกส่วนในร่างกายสบาย รวมเป็นหนึ่งเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอให้ทุกท่านพึงระลึกถึงรูปกายของเรา หน้าตา ผิวพรรณ แขน ขา ลำตัว ทุกส่วนในร่างกาย ขอให้บอกกับจิตของเราว่า เราภูมิใจในตัวเธอนะ เธอช่างงดงามยิ่งนัก งามทั้งกายภายใน สู่กายภายนอก ทุกส่วนของฉันกำลังสบาย กำลังผ่อนคลาย ฉันกำลังหายใจเข้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หายใจออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตอนนี้จิตของเรากำลังเข้าสู่ขั้นที่สอง หลายๆคนจะลืมเรื่องวุ่นวายในจิตใจ หลายๆท่านรู้สึกสดชื่น ขณะนี้คุณกำลังหัวเราะ คุณกำลังยิ้มอยู่ คุณกำลังเบิกบานจากคำว่าสดชื่น ขณะนี้ร่างกายของเรากำลังรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย คุณกำลังเข้าสู่ก้นบึ้งของจิต ต่อไปนี้เราจะก้าวข้ามศักยภาพในตัวตนของเรา เราจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเรา เราจะพัฒนาชีวิตของเรา พัฒนาจิตและกาย เพื่อดึงดูดเงินทอง ดึงดูดหน้าที่การงานที่ดี ดึงดูดลูกค้าที่รัก ดึงดูดยอดขาย ในขณะที่คุณนอนหลับ ในตอนนี้คุณอยู่ในโลกสีขาว มีประตูหลายบานเรียงอยู่ ทุกประตูจะมีป้ายด้านบนอยู่ คุณจงใช้เท้าก้าวเดินไปหาประตูบานที่คุณต้องการ จงรู้สึกในทุกๆก้าวเดิน ทุกๆก้าวที่คุณเหยียบลงพื้น จงรู้สึกกับมัน ข้างหน้าคุณจะมีทั้งประตูเงิน ประตูหน้าที่การงาน ประตูยอดขาย ประตูคนที่รัก ประตูลูกที่รัก ประตูลูกค้าที่น่ารัก ประตูครอบครัวที่มีแต่ความรักต่อกัน ประตูเพื่อนที่ดี ประตูผู้ใหญ่ที่ให้ความสนับสนุน ประตูสุขภาพที่แข็งแรง ประตูวาจาสิทธิ์ ประตูทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จ ประตูลูกศิษย์ลูกหาเชื่อฟัง ประตูการเดินทางที่ราบรื่น หรือประตูใดๆที่คุณฝันไว้ วางไว้ ตั้งใจไว้ มองหาประตูนั้นให้เจอ และเมื่อเจอแล้วขอให้คุณรู้สึกดีใจ ภูมิใจเป็นที่สุดที่ได้เจอ และในขั้นตอนต่อไป ขอให้คุณตั้งใจ เริ่มปล่อยจิตให้ว่าง ปล่อยกายให้สบาย พร้อมวางจิตของคุณให้สงบ ในตอนนี้ คุณกำลังรู้สึกว่ามีพลังบางอย่างเข้ามาอยู่กับจิตของคุณ คุณมีพลังอำนาจ คุณสามารถทำทุกสิ่งได้ดั่งใจ ขอให้คุณจำความรู้สึกนี้ไว้ เพราะตอนนี้คุณกำลังได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้รับพลังแห่งจักรวาล พลังเหล่านี้กำลังเข้ามาอยู่ในตัวคุณ ขอให้คุณเปิดรับมัน คุณจงหายใจเข้าแล้วนับหนึ่งถึงเก้า อย่างช้าๆ โดยไม่ต้องหายใจออก พอครบแล้วค่อยๆหายใจออกอย่างช้าๆ เมื่อตอนนี้คุณพร้อมแล้ว นับไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้คุณค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิดประตู แล้วเปิดออกอย่างช้าๆคุณกำลังเห็นบางสิ่งบางอย่างอยู่ในนั้น ขอให้คุณค่อยๆเปิดประตูออกด้วยความมีสติ ไม่ต้องรีบเร่ง ค่อยๆเปิดออกจนสุด คุณกำลังเห็นบางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณเห็นแล้วขอให้คุณตั้งใจ จงใช้สติมองไว้อย่าให้จางหาย แล้วค่อยๆเดินเข้าไปหาสิ่งนั้นอย่างช้าๆแล้วใช้สองมือประคองเอาไว้ ตอนนี้คุณได้ครอบครองสิ่งนั้นแล้ว ขอให้คุณมองมันด้วยความอิ่มเอมใจ ภูมิใจ หากตอนนี้คุณสามารถพูดออกเสียงดังๆได้ขอให้คุณพูดออกเสียงดังๆมาเลยนะครับหากยังไม่พร้อมที่จะออกเสียงก็ขอให้คุณนึกในใจ เรามาตั้งสติตั้งจิต ไปพร้อมๆกันนะครับ หายใจเข้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พูดพร้อมๆกันนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าคือคนใหม่ ข้าพเจ้าคือคนที่มีพลังแห่งจักรวาลคอยหนุนนำ คอยส่งเสริม ข้าพเจ้าคนที่มีเทพพยดา มีเทวดาประจำกายคอยคุ้มครอง ข้าพเจ้าคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินคอยปกปักรักษา ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปทุกอย่าง ขอให้คุณยิ้มรับ เจอปัญหาใดๆ ก็มีทางออกเสมอ ยิ้มรับ มีคนเกื้อหนุนโปรเจกต์งานในทุกๆอย่าง ยิ้มรับ มีคนส่งเสริมสิ่งที่คุณทำตลอดทุกๆอย่าง ยิ้มรับ มีแต่คนอ้อมล้อมรักคุณ ยิ้มรับ เงินทองจู่ๆก็มีเข้ามาไม่ขาดสาย จนทุกคนในรอบตัวของคุณจะต้องแปลกใจ ยิ้มรับ เดินทางไปไหนก็ราบรื่นปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ยิ้มรับ ลูกค้ามีเข้ามาไม่ขาดสาย เจอแต่ลูกค้าที่น่ารักน่ารัก ลูกค้าที่ไม่น่ารักก็กลายเป็นน่ารักซะอย่างนั้น ยิ้มรับ เงินทองที่เคยขาดมือ กำลังค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นต่อจากนี้ ยิ้มรับ จากที่ไม่เคยมีเป้าหมาย เรากำลังกลายเป็นคนที่มีเป้าหมายซะอย่างนั้น ยิ้มรับ จากที่เป็นหนี้จะปลดหนี้ในช่วงเวลาอันสั้น ยิ้มรับ จากที่เป็นคนไม่ประสบความสำเร็จ เราจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในบ้านในตำบลในจังหวัด ยิ้มรับ จากบ้านที่เคยเป็นหนี้เราจะปลดหนี้ในเร็ววัน ยิ้มรับ จากความสัมพันธ์กับบางคนที่ไม่ดี ก็กลับกลายมาเป็นดีกันแบบง่ายๆยิ้มรับ จากธุรกิจที่กำลังวิกฤต จะพลิกฟื้นคืนกลับอย่างน่าอัศจรรย์ ยิ้มรับ จากสุขภาพที่ย่ำแย่ จะหายวันหายคืนดีวันดีคืน กลับมาแข็งแรงเหมือนวัยรุ่นหนุ่มสาว ยิ้มรับ จากลูกหนี้ที่หนีหาย จะกลายกลับมาคืน ยิ้มรับณเวลาต่อจากนี้ไป คุณจะขับเคลื่อนชีวิตของคุณในรูปแบบใหม่ คุณจะสามารถดึงดูดทรัพย์สินเงินทองได้ทุกเวลาทั้งยามตื่นและยามหลับ ขอให้คุณบันทึกคำสั่งจิตเหล่านี้ฝังลึกลงไปในทุกเซลล์อนูของร่างกาย ตอนนี้คุณได้ปลูกคำสั่งจิตลงไปในจิตอันยิ่งใหญ่ของคุณแล้ว คุณจะเริ่มรับรู้ได้มากขึ้นในทุกวันในทุกครั้งที่คุณฟังเสียงสั่งจิตนี้ พลังจะเข้มข้นขึ้นและเข้มข้นขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปความสำเร็จในทุกสิ่งของคำสั่งจิตของคุณจะคงอยู่กับคุณไปตลอดกาล ณ ตอนนี้จิตของคุณกำลังเบิกบานเป็นที่สุด ขอให้คุณหายใจเข้าลึกๆด้วยความสบายกาย สบายใจ หายใจเข้าลึกๆแล้วนับหนึ่งถึงเก้าไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หายใจออกช้าๆนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ขอให้คุณค่อยๆลืมตาอย่างช้าๆให้ช้าที่สุด ให้รู้สึกถึงเปลือกตาที่กำลังเลื่อนขึ้น คุณกำลังรู้สึกถึงความสบายใจ สบายจิตเป็นที่สุดอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความแจ่มใส เซลล์ทุกเซลล์ กล้ามเนื้อทุกส่วน ระบบสมอง หัวใจ ปอด ตับ ไต ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ขอให้คุณหยิบกระจกขึ้นมามองคนในกระจก ยิ้มให้กับเขา แล้วบอกกับเขาด้วยความรู้สึกที่ดีใจ อิ่มเอมใจ น้ำเสียงที่มีความสุขว่า ณ ตอนนี้เธอคือคนใหม่แล้วนะ คนที่จะได้รับชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณเธอนะ ที่อยู่ด้วยกันตลอดมา เราจะประสบความสำเร็จ เราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน